แนะนำครูหนึ่งให้ครูหนึ่งได้รู้จักผักสวนครัวแล้วนะ ว่าผักสวนครัว ของน้องไม้มีอะไรบ้างนะคะ
มีผักอะไรบ้างคะ
กะเพราต้นหอม
ไหนอะครูหนึ่งไม่เห็นผักหนูเลย
กลับเข้ามานอนแล้วเหรอคะ
ครูหนึ่งยังไม่ได้ดูผักหนูเลยพาครูหนึ่งไปดูผักสวนครัวหนูหน่อยค่ะ
ใครเป็นคนปลูก
ว่า ใช
น้องไม้ป่ลูกเองหรือเปล่าคะ
คนเก่งพาไหนไปบอกคุณหนึ่งซิว่ามันมีผักอะไรบ้างลูกผักสวนครัวที่บ้านที่หนูปลูกมีอะไรบ้างคะหนึ่งคือต้นอะไรคะลูก มีอะไรบ้างเอ่ย
ลงไปเถอะแค่นี้เองจะเอาล่มอุ้ย
ไหนไหนไหนให้แม่ฝนพาไปดูผักสวนครัวหนูปลูกอะไรบ้างคะน่า โอ้โอ้โห
โอ้ อันนี้ต้นอะไรคะ
อันนั้นต้นอะไรคะ
เพิ่งบอกดิ
มะเขือเหรอคะ
ผักสวยมากเลย
อ๋อมะเขือ
น้อง เตชินใช่ไหมคะ
น้องเตชินสวัสดีค่ะนี่ตอนนี้น้องไม้กำลังพาไปดูผักสวนครัวลูก เดี๋ยวน้องไม้จ๋าเดี๋ยวให้แม่ฝนต้องให้แม่ฝนถ่ายรูปสวัสดีค่ะเตช
สวัสดีค่ะ
ิน สวัสดีค่ะลูก ไม่เจอหน้าตั้งนานคิดถึงจังเล
โอ้โห
ย
หล่อขึ้นกว่าเดิมอีก
ใช่ หายไปไหนมานะ เตชินหายไปไหนมาตั้งนานเลยลูกไม่เจอหน้าเลย
น้องเตชินสบายดีไหมคะ
คนเก่งสบายดีไหมลูก สบายดีค่ะ
อ้วนขึ้นหรือเปล่านะ
มีแก้มขึ้นเลยน่ารัก
กินเยอะหรือเปล่า
คนเก่งทานข้าวดู
ดูนะน้องไม้
น้องมาแบบเอ๊ะ น่ารักมากๆเลยวันนี้น้องเตชินจ๋าน้องเตชิน ได้ใบงานใบนี้ไปหรือยังคะเดี๋ยวคุณหนึ่งเปิดให้ดูนะลูกนะโอเคโอเคโอเค
นี่อันนี้ น้องไม้เตรียมใบงานด้วยนะคะ
น้องไม้กับน้องเตชินได้ใบงานใบนี้หรือยัง
อยู่ในเล่มนี้นะคะที่คุณครูแจกให้
ใช่ค่ะ น้องไม้เตรียมมาหรือยังลูกน้องเตชินเตรียมมาหรือยัง อ้าวงั้นเด็กๆเตรียมใบงานชิ้นนี้ขึ้นมานะลูกนะเดี๋ยวคุณครูหนึ่งจะอธิบาย
เก่งมากเลย น้องไม้เก่งมากค่ะ
นี่ เก่งมากเลยลูก เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะคะ
น้องเขตมาแล
น้องเขตมาแล้้ว
ว น้องเขตสวัสดีครับ
น้องเขตสวัสดีค่ะ คนเก่งจ้าคนเก่งเตรียมใบงานของตัวเองไว้นะแต่คุณหนึ่งจะเปิดให้เด็กๆดูคนเก่งเห็นใบงานใบนี้ของหนูหรือยัง
เด็กๆเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเรามาช่วยคุณครูหนึ่งนะ มาช่วยคุณครูหนึ่งนะคะว่า เราจะเดินไปถูกต้องไหม
เด็กๆสังเกตที่ภาพเด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างคะ
คนเก่งจ๋าคนเก่งเห็นน้องผู้หญิงคนนี้ไหมลูก
ชุดสีเหลือง
ชุดสีเหลืองคนเก่งเห็นไหมคะ
เ
เห็นคนเก่งคราวนี้คนเก่งมาช่วยครูหนึ่งนะ เรามาช่วยครูหนึ่งกับน้องนะคะลูก ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ เดินไปเดินไปเดินไปต๊อกแต๊ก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 ต๊อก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 
แล้วก็เดินมา
แล้วให้เด็กๆระบายสี กิจกรรมที่ทำตอนกลางคืน
เด็กๆคิดว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างคะเด็กๆดูในภาพนะ
ไม่รู้
เด็กๆดูก่อน
ดูก่อนนะคะ
น้องไม้ดูก่อนก่อนจะตอบคุณครูอย่าเพิ่งตอบยังไม่ได้ดูเลย
ดูภาพแรกก่อนนะคะ
ภาพแรกลูก ดู ดาวตอนดูดาว เราดูเวลาไหน
ดูดาวดูกลางวันหรือว่ากลางคืนคะ
กลางคืน
กลางคื
กลางคืน
นเพราะฉะนั้นระบายสีไหมคะลูก ระบายสีไหม
ครับ
ระบายครับเก่งมาก
ระบายค่ะเก่งมากครับลูกให้เด็กๆระบายสีกิจกรรมที่ทำตอนกลางคืนนะ
แล้วกลางวันต้องระบายไหมคะกิจกรรมที่ทำในตอนกลางวัน
ไม่ต้องนะคะกิจกรรมที่ทำตอนกลางวันไม่ต้องระบายสีนะ
ระบายเฉพาะกลางคืนนะคะ
ใช่เดินต่อต๊อกต๊อกตุ๊บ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 ดิ่ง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 เอ๊บมารูปนี้
รูปนี้
ทำอะไรเอ่ย
เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ
เตะบอล
เตะบอล
เตะบอลตอนกลางคืนหรือว่ากลางวันคะ
เตะบอลกลางวันหรือกลางคืนลูก
เตะบอล
บอลเตะบอลเตะบอลเตะบอล
เตะกลางวันหรือกลางคืน
เตะบอลกลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
ฮะ น้องไม้เตะบอลเราควรเตะกลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางวัน
กลางวันแสดงว่าเราต้องระบายสีภาพนี้ไหมคะ
ระบายสีภาพนี้ไหมลูก
เราต้องระบายสีภาพเตะบอลไหม
ไม่
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องระบายเพราะว่าไม่ได้ทำในตอนกลางคืนนะคะถ้าเด็กๆเตะบอลกลางคืนมืดๆเลย
ไม่ใช่กระดาษ
เด็กๆสามารถเตะได้ไหมคะ
เขตเตะในบ้านก็
ไม่ได้ลูกเตะบอลเล่นกลางคืนไม่ได้เพราะมันจะทำให้เกิดอันตรายเพราะมันมองไม่เห็นมันมืดนะคะอ้าวน้องเดินต่อแล้วนะ
เหมือน แล้วลูกบอลก็จะไม่เห็น
จ้าน้องไปต่อแล้วนะต๊อกแต๊ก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 อ้าวภาพนี้กำลังทำอะไรเอ่ย
ดูที่น้องผู้หญิงนะคะ
เรียนเรียน
เรียนหนังสือตอนไหน
เรียนหนังสือ
ตอนนี้คือตอนไหนคะ
กลางวัน
กลางวัน
กลางวันเก่งมากเยี่ยมเลย
มากเล ย ระบายสีไหม
กลางวันระบายสีไหมคะ
กลางวันไม่ระบายเก่งม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ระบายเก่งมากเลย
าก เดินต่อแล้วนะต๊อกแต๊ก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 อ้าวมารูปนี้ กำลังนั่งดูทีวี
ขับรถ
ระบายไหมคะ
ดูทีวีตอนไหนนะ
ไม่
แน่ใจเหรอนี่
ไม่ระบาย
ดูนะเขาดูทีวีตอนกลางวันหรือกลางคืนลูก
มี
มีดาว
ดาวด้วย
ด้วย แสดงว่าดู
ระบาย
ฮะ
กลางคืน
กลางคืนน้องเตชินบอกว่ากลางคืนเก่งมากค่ะ
กลางคื น เก่งมากเลย
กลางคืนต้องระบายสีไหมคะ
ระบาย
ระบายครับเก่งมากเลยไปต่อแล้วนะ
ระบายครับเก่งมากเลย
แล้ว
ตุ๊กติ๊ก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 อ้าวต่อมา
อ่อน
น้องผู้หญิงหยุดที่ภาพนี้คือภาพอะไรคะ
คือภาพอะไรคะ ท้อง
ปล่อยโคมไฟ
ปล่อยโคม
ปล่อยโคมไฟลูกคนเก่งดูรูปของปล่อยโคมไฟนะ
เด็กๆดูภาพของตัวเองประกอบนะ
เด็กๆดูภาพนะ อ้าวเห็นไหมมีรูปดาวขึ้นเต็มมีดาวเต็มท้องฟ้าเลย
เด็กๆดูใกล้ๆนะคะ
แสดงว่าภาพนี้ระบายสีไหมคะ
นะ
ระบายครับ
เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทำในตอนกลางคืน
ระบายสีดำสีขาวอ่ะ
อ้าวหลังจากนั้นก็กลับมา ถึงบ้านแล้วมา ทำอะไรคะ นอน
นอนระบายสีไหมคะ
ระบายสีไหมคะ
ไม่ครับระบาย
ระบายเก่งมากเลย
ระบายเพราะว่าทำในตอนกลางคืนนะคะนอนในตอนกลางคืน
ใช่แล้วสรุปแล้วต้องระบายสีกี่ภาพคะเนี่ย มี
ยาใส่สี
หนึ่ งคือ
สีน้ำ
นั่ง ไม่ใช่ครับดูก่อนหนึ่งดูดาวใช่ไหมคะ
ครับ
อ้าวสองอะไรคะน้องเขต
ได้ สองดูทีวี
ดูทีวี สามคืออะไรคะเตชิน
ไฟ
ปล่อยโคมลอย <laughs> ปล่อยโคมลอยใช่ค่ะลูกแล้วรูปที่ห้าคืออะไรคะไอ้รูปที่สี่คืออะไรคะ
นอน นอน
นอ
นอนนะคะสรุปแล้วมีทั้งหมดกี่ภาพคะ
น
สี่ภาพ
สี่ ภาพ
สี่ภาพโอ้น้องไม้เก่งจังเลย สุดยอดเลย
น้องเขตก็เก่งมากๆเลยน้องเตชินก็เก่งมากๆเลยค่ะลูกเด็กๆระบายสีลงในใบงานนี้นะ
ได้
ที่คุณครูแจกให้นะคะ
ที่คุณครูแจกให้ใบนี้นะลูกนะแล้วส่งคุณครูหนึ่งกับคุณครูเฟนตี้มานะลูกนะ
เด็กๆต้องระบายสีทุกภาพไหมคะ เด็กๆเด็กๆคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เด็กๆระบายสี
ทุกภาพไหมคะ
ทุกภาพไหม
หรือระบายแค่กิจกรรมในตอนกลางคืน
ระบายสีดำ
สีดำเหรอ
สีดำเหรอลูก
สีดำเหรอคะ
ใช่
แน่ใจเหรอน้องไม้
เดี๋ยวปรึกษาเพื่อนก่อนนะน้องเตชิน
ไม่ได้
ระบายสี ภาพอะไรบ้างคะ
อะไรว่า
เตชินจ๋า
ทำไม่ได้
จริงๆไม่อ่าน
ดาว
จ้า
เตชินเขินคุณครูเหรอคะ หรือเขินน้องไม้อ้าว
เดี๋ยวปิดดิ ไม่เขินลูก ไม่เป็นไร
น้องเขตช่วยตอบ
น้องเขตช่วยตอบ
น้องเขตจ๋า คุณครูให้ระบายภาพอะไรบ้างคะ
ตาดูดาว
ดูดาว
ดูดาว แล้วก็อะไรอีกคะ
ดูทีวี
ดูทีว
ดูทีวี
อะไรอีกคะ
เตชินพูดอยู่คุณหนึ่งกระซิบ
เดี๋ยวนอน
เยอะเหรอคะ
ปล่อยโคมลอยแล้วก็
นอน
เนอะ
นอนแล้วกิจกรรมกลางวันต้องระบายไหมคะที่ทำในกลางวัน
ไม่ระบาย
ไม่ระบายระบายเฉพาะกิจกรรมที่กลางคืนคนนี้กลางคืนแล้วน้องไม้นอนแล
กลาง ขึ้น คุณมานอนไปแล้้วหลับไปแล้ว
ว
คราวนี้คนเก่งจ๋าเราเตรียมเล่นเกมเรียบร้อยแล้ววันนี้เราอ่านกันหรือยังเอ่ย
วันนี้เรายังไม่อ่านเลยไหนใครพร้อมอ่านแล้วบ้าง
ยังอ่านแต่ครูด้วย
หนูอ่านกับคุณครูด้วยเอาอันนี้วันนี้เราจะ อ่านตัวไหนนะ
วันนี้เด็กๆอยากอ่านสระอะไรเอ่ย
เด็กๆเอาสระอะไรสระอเด็กๆคล่องหรือยังนะ เดี๋ยวคุณหนึ่งปิดไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวคุณครูหนึ่งพาคนเก่งอ่านก่อนนะคะ
ไปของฉัน มันเนี่ย
เสียงใครนะ
โอ้เสียงใครนะ
เสียงน้องไม้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะให้อ่านทีละคนนะคะ
อ่านทีละคนด้วยนะเมื่อวานนี้เราบอกกันแล้วว่า น้องไม้ น้องเขตและน้องเตชินต้องแล้วนี้เราจะมาคนเก่งจะมาอ่านให้คุณครูหนึ่งกับคุณครูแฟนตี้ฟัง
สระอูดีกว่า
อะไรนะ
สระอู
เอาหนู
อาสระอูดีกว่า
เอาสระอู
สระอูเป็นยังไงนะเดี๋ยวให้น้อง
อ่าน
สระอู
ไม้ดูนะคะว่าสระอันนี้ใช่สระอูไหม
เดี๋ยวคุณหนึ่งจะให้คนเก่งเลือกเอง
สระ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณหนึ่งจะให้คนเก่งเป็นคนเลือก เอาน้องไม้น้องไม้หรือน้องไม้เริ่มก่อนน้องเตชินหรือว่าใครจะเริ่มก่อนคะ
อ่ะใครจะเริ่มก่อนยกมือขึ้น โอ้โห
ส่วนคนที่ยังไม่อ่านปิดไมค์ไว้ก่อน อุ้ย
น้องไม้ปิดกล้องเลยเหรอคะ
น้องอ่ะ
น้องไม้ไม่ต้องปิดกล้องนะ คุณครูให้ปิดแค่ไม้เดี๋ยวเอาหน้าหล่อๆไว้โชว์เพื่อนๆก่อนนะคะ
น้องเขตน้องเขตจะเลือกอ่านสระอะไรลูก มีสระเอ สระเอ
เอ
เอาสระเอเลยเหรอ
น้องเขตบอกไม่คิดนาน
ไม่คิดนานเลยเอาสระเอเลยเหรอลูก
แอ
เอามีสระเอสระแอ สระแอ สระโอสระอน้องเขตเลือกสระโอ
โอ
โอเค ไป ลุยเลยครับ
โอ
go
โอ
โอ
โอ้
โอ
โต
โฉ
โฉ
โฉ ออกเสียงชอชิง
โฉ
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 อ่ะโส
โส
โห
โห
พอพาน
โห
โห
โพเก่งมากเลย ต่อไปค่ะ
โอ
อ่ะเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นไปไหน
โล
อ่ะโล
อาโอ
โอเดี๋ยวน้องไม้ปิดไมค์ก่อนน้องไม้ปิด
โอ
อ่ะเดี๋ยวน้องไม้ใจเย็นนะคะ
ไมค์ก่อนอะไรนะ
เดี๋ยวต่อคิว
โน คำสุดท้ายคืออะไรคะลูกสองคำ
โห
โมโห เก่งมากเลย
โมโหเก่งมากต่อไปใครจะเป็นคนอ่านคะ
น้องเขตปิดไม
ไป
ค์
น้องไม้ปิดน้องเขตปิดไมค์
อ๋อ น้องเตชินจะอ่าน
เออเย
โอเค
่
เก่งมากเลย
น้องเตชินเอาสระอะไรลูกมีสระเอสระแอ
เอ
สระเออ่ะคนเก่งเริ่มที่ตัวกอไก่นะคะ
อ๋อ มีชื่อน้องเตชินด้วย
ใช่ อ่ะเริ่มค่ะ1 2 3
เก
เก่งมากลูก
ออ่างค่ะ
เอ
เอ ชื่อน้องเตชินตอเอ
เต
ต่อเก่งมากต่อไปลูกขอ
เต ขอเอ
โห
เข
เข
ต่อไป
สุดยอดเลย
ต่อไปค่ะคนเก่ง
เอ
เส
เข เยี่ยมเลย
ต่อไป
ต่อไปค่ะ
เถ ทอเอ
ปรึกษาพี่เลี้ยงอยู่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะลูกนะ พี่เลี้ยงมีพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆใช่ไหม
พี่เลี้ยงนางงาม
ให้คุณแม่มาอยู่ใกล้ๆแล้วให้คุณแม่มาอยู่ใกล้ๆคุณให้คุณแม่นั่งตักคุณแม่อ่านเลยก็ได้ลูกอ้าวอ่านด้วยกันเลย พร้อมนะคะต่อไปแล้วนะ
เล
เถ เก่งมากค่ะต่อไป
เม
เมต่อไปค่ะคุณลูกสุดยอด
เม
เท
โอ
เท
้ เก่งมากต่อไปค่ะ
รอเอ
รอเอ
เอ๊ะ
เอ เอ
หาย
รอ รอรอเอ รอเอเล
เล
สองคำนี้ทออะ ทะ รอเอ
เกทะเล
เก่งมากค่ะ
ต่อไปน้องไม้แล้วนะคะ
น้องเตชินเก่งมากๆเลยค่ะล
เยี่ยมมากูเลย
ก
น้องเตชินเก่งมากเลยค่ะ
ต่อไปน้องไม้ อยู่ไหน
น้องไม้ยังอยู่ไหมคะ
น้องไม้เอาสระอะไรคะ
ระโอ
น้องไม้เอาสระเอใช่ไหมลูก
น้องไม้เอาสระอะไรคะ
โอ้
สระโอโอ้ครูหนึ่งหูไม่ดีเลยใช่ไหมคะน้องไม้
ขอโทษ sorry sorry ขอโทษจ้าอ้าวเตอรี่น้องไม้พร้อมจ้า 1 2 3
หนึ่งสองสาม
อาโอโต
โกต่อไปลูก
ออ่าง
อโอ
อาโอเก
ไม่โอไม่ใช่เคออ่าง
ไม่ โอโอโอเฉยๆไม่มีเคนะคะ อโอโอ
อาโอโก
อโอโอ โอ อ่ะต่อไปต่อเต่าลูก
ต่อเต่าหลังตูม อะไรนะคะ อีกรอบนึง คนเก่งอีกหนึ่งรอบ
ตอวโต
เก่งมากเลย
ต่อไปลูกชอ
ชอชิงค่ะ
ออาหัว
ชอโอโฉ
เก่งมากค่ะ
ต่อไปค่ะลูกสอ
สอเสือ
โอเค
ไม่ใช่โอเค
สอโอ
สอโอ
โส
โอโบ
เก่งมากค่ะลูกต่อไปหอ
อาโอโต
ไม่ใช่โต
หอโอ โห
หอหีบลูก
ออกเสียงหอหีบ
อา โอโห
คนเก่งคนเก่งออกเสียงตามคุณครูหนึ่งกับคุณครูแฟนตี้ก่อนนะลูกนะ หอหีบนะดูที่ตัวหอหีบนะคะพยัญชนะหอหีบนะ หอโอหอ
สอโอโห
หอหีบค่ะ
ออกเสียงหออ้าว
หอ
ไหนไหนไหนหน้าน้องไม้อยู่ไหนครูให้คุณหนึ่งเห็นหน้าหน่อยหอ
หอ
อ๋อ
โอ
โอ
หอ
อ๋อ
โอ
โอ
หอ
โอ
ต่อไปพอพานนะคะพอ
พอ
โอ
โอ
โพ
โอ
ต่อไปรอ
อ
โอ
โต
โอ
โอ
้
โอ
โล
นอ
โล
โด
ต่อไปลูกนอ
นอ
โอ
โอ
โน
โน
สองคำข้างล่างโมโห
โอโอ
โม
โมโห
โมโห
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะลูกบางครั้งมันหยุดใต้แมสอะคุณครูเฟนตี้ขันน้องก็เลยไม่รู้จะออกเสียงออกทำปากยังไงน้องไม้
เด็กๆต้องเห็นหน้าเห็นปากถึงจะทำถูกต้องนะคะ
ใช่ไหมคะโอเค คนเก่งจ๋าเก่งเด็กๆวันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะลูกทุกคนเลยตั้งใจอ่านหนังสือและตั้งใจทำกิจกรรม ระบายสีด้วยนะคะคนเก่งน่ารัก <laughs> จะให้คุณครูรีบจะพูดอย่างนี้น้องไม้จะไปไหนคะ
เอาไปแล้ว
อ่ะเนาะใครไปคะ
น้องไม้ไปแล้วค่ะ
เอ๊ะน้องเตน้องเขตน้องไม้ไปไหนลูก น้องเขตน้องไม้ไปไหนทำไมรีบไปจังอะจ๊ะ อ้าวเปิดไมค์ได้ค่ะคราวนี้คนเก่งเปิดไมค์นะคะ
ลื่นอะไร
น้องเตชินทำได้ไหมลูกน้องเขตทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
ใบงานนี้เด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
ทำได้ครับ
เก่งมากเลย
ได้ครับ
วันนี้คุณแม่หยุดอยู่บ้านเหรอคะลูกน้องเตชินได้เข้ามาในห้องได้วันนี้คุณแม่
ทำเสร็จแล้ว
ค่ะ
โอ้ เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
วันนี้หยุด อ๋อก็ไม่ค่อยได้อยู่กับน้องก็เลยไม่ค่อยได้ให้เขาเข้าเขาไม่ได้มีเน็ตอะค่ะ
อ๋อได้จ้ะแม่จ๋างั้นคุณหนึ่งจะขอรบกวนคุณแม่ถ้าวันไหนคุณแม่ไม่ได้เข้าคุณแม่สอนน้องคุณหนึ่งรบกวนคุณแม่ถ่ายภาพเก็บให้คุณครูหนึ่งหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณหนึ่งจะได้ติดตามพัฒนาการของน้องด้วยจ้ะว่าเวลาน้องไม่ได้เข้าห้องเรียนคุณครูหนึ่งส่งงานไป น้องมีใครดูแลไหมเวลาทำกิจกรรมคุณหนึ่งจะได้ประเมินพัฒนาการของน้องด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ได้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่วันนี้อุตส่าห์สละเวลาวันพักผ่อนหยุดงานยังเข้าพาน้องเข้ามาเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะมีอะไรสงสัยหรือไม่ทันยังไงติดขัดเรื่องไหนไลน์หาคุณหนึ่งครูเฟนตี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
จ้าวันนี้ก่อนจากกันเราต้องมาอุ้ยเล่นอะไรคะนะลูกคนเก่งเล่นอะไรเล่น มีของเล่นด้วยเหรอเนี่ย อะไร โอเคจ้า
เขิน
เขินน้องเขตจ้าน้องเขตตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะลูก
ครับ ครับ
โอเครับทราบ
ทำเสร็จแล้ว
ฮะ
อันนี้เหรอคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
น้องเขตระบายสีแล้วเหรอคะ
ใช่
เอามาโชว์เอามาอวดคุณหนึ่งกับคุณครูแฟนตี้
ไหนดูสิคะว่าถูกต้องหรือเปล่า
ไหนดูสิ ไหน คนเก่งทำเร็วมากเลย
น้องเขตระบายสีหรือยังคะ อ๋อ
สบายแล้ว
ระบายแล้วถูกต้องไหมนะเดี๋ยวให้น้องเขตถ่ายรูปนะคะส่งเข้ามา
นะคะ
ครับ
ในไลน์กลุ่มนะคะเดี๋ยวคุณครูช่วยดูให้นะคะ
คนเก่งระบายเข้มๆเลยนะจะได้มองเห็นชัดๆนะจ๊ะโอเคจ้า
ครับ ครับ
ค่ะคนเก่งจ้าก่อนจากกันหนูน้อยมารยาทงามต้องทำยังไงเอ่ย
เด็กๆพนมมือ
พนมมือ <laughs> นั่งพับเพียบเลย
เก่งมากเลยเดี๋ยวรอสัญญาณก่อนนะคะเรายังไม่ไหว้นะเดี๋ยวคุณครูนับ1 ถึง 3
น่ารักมากๆเลยเอ้ย ไม่คนเก่งจ๋าคนเก่งไม่นอนคนเก่งไม่นอนคนเก่งนั่งก่อนนะลูก น้อง
ไหว้คุณคร
น้องูเตชีนนั่งก่อนนะลูกนะ
นะคะ เอ๊ะชัยชนะเมษาเข้ามาแล้ว
คนเก่งมือพนมไว้พนมไว้ที่หน้าอกลูก
น้องไม้พนมมือนั่งนั่งนั่งหล่อๆครับ
คนน้องไม้น้องไม้เร็ว
เพื่อนเพื่อนรออยู
เพื่อนเพื่อน่รอน้องไม้อยู่ลูกอึ๊บอึ๊บ
อึ๊บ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 
อึ๊บอึ๊บโอ๊
โอ้เล่โอ้เล่
ย อ่ะโอ๊ยโอ
โอเซเซเซ
๊เซเซเซโอ๊ยไม่มีเลย
ไม่มีแรงไม่ได้กินข้าว
มือไว้ที่หน้าอกค่ะคนเก่งขอบคุณครับพร้อมกันลูกหนึ่
1
ง
2
สอง น้องเต้
ขอ
หนึ่งขอบคุณค่ะ
บคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะ
ไปกันหมดแล้วไปเร็วจังบ๊ายบายสวัสดีค่ะลูกเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
สวัสดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
เด็กๆจ๋า
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย คิดถึงน้องเตชินนะคะเข้ามาบ่อยๆนะลูกนะ
น้องไม้ไปไหนมาคะ